อ๋อผ่านดอกนี่
เอาชิบหายแล้ว โอ้
ต้องยกอะไร
เดินเดินเฉยๆก็ยังล้มเอา
เอ้ย ดอกแรกไปได้ดอกสองไปไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาทำงานเป็นงานเปิดแผนเพื่อกวาดล้างกลุ่มผู้กระทำความผิดที่ยังมีหมายอยู่เราก็จะทำการกระชับพื้นที่เข้ามาเพื่อให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยเพื่อให้ผู้ต้องหาเนี่ย ไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ภารกิจของเราห่วงสามวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ภารกิจสามวันเราจะจะใช้ชีวิตยังไงการทำงานจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งซึ่งช่วงนี้ก็พายุเข้าฝนตกนะครับ เดี๋ยว ก็คงจะยังไม่หยุดนะฮะเพราะว่าวันนี้ตกมาทั้งวันจริงๆก็บอกว่าช่วงนี้พายุเข้าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บของกันดีกว่านี่เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่เราจะต้องเตรียมไปนะครับมีดนะครับ อาวุธประจำกาย อาวุธหลักนะฮะ อาวุธรองเกราะกระสุน หมวกกันกระสุน เสื้อผ้าของใช้ ทั่วไปทางธุรการนะครับ แล้วก็มีไฟชงไฟฉายอะไรพวกเนี้ย ก็เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะอุปกรณ์อะไรต่างๆแพ็คของกันครับ ก็ เตรียมพร้อมครับ เก็บของมาแล้ว
ไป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 
ออกแผนนะครับตามงานของเรา
ถ้าจะนั้นเปลี่ยนเป็นไอ้รถยนต์ไอ้
ทุกคนกำลังพร้อม
กับเครื่องเซ่
จะออก เวลาก็ประมาณตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง
ไหน
เราจะ
อยู่ไม่เข้าเดียว
ออกปฏิบัติตามแผน เยี่ยมครับนี่เราจะนอนตรงนี้กัน อยู่กันเป็นนกนางแอ่นเลย หลังใครหลังมัน โลโก้ชัดเจน คืนนี้เราเราจะนอนกันตรงนี้ คืนนี้มันน่าจะหลับฝันดีอากาศเย็นโอเคครับผม Good night บ๊ายบาย ตั้งจุดตรวจสกัดนะครับจำกัดการปฏิบัติของฝ่ายตรงข้าม
ว่าอยู่คุ้นๆแต่ว่าเสื้อมัน ไม่เขาก็ มีเหตุ แถว ผมก็ทำตามหน้าที่แหละไม่ได้มีอะไรนี่
นี่ยังไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้สักที ตัวสองร้อยห้าสิบซีซี ก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ <laughs> ชาวบ้านใจดีครับเอา ลองกองลางสาดเรียกอะไรลองกองมาให้ โอเค
ว่า
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ เช้าของอีกวันหนึ่งครับ แล้วก็เข้า มาในสวนทุเรียน แล้วก็ข้ามคลองน้ำมา ก็เป็น อะไรที่ยากลำบาก บางวันก็เป็นวันที่หนัก บางวันก็เป็นวันที่ แสนจะสบาย แล้วแต่วันเหมือนกัน โอเคครับถึงแล้ว ทำข้ามน้ำมาก่อนคลองน้ำข้างหลัง ขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นคล่อมเลยแล้วก็มาตามร่องอ่ะ ขึ้นข้อขึ้นคล่อมแล้วก็เข้ามาตามร่อง ถ้าถ้าไม่นั่งมันมีน้ำหนักกด โอเคเราทำการ เองแป๊บนึงแป๊บนึง ก็ยืนไม่อยู่ เอาเข้าร่องเข้าร่อง ปล่อยเลย เข้าชิบหายแล้ว โอ้ เดิน เดินเฉยๆก็ยังล้มเอา
เอ้ย ดอกแรกไปได้ดอกสองไปไม่ได้แล้ว
โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ยากลำบาก มีรถมาข้างหลัง โอเคเดี๋ยว เคลียร์ทีละคัน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ เยี่ยมแล้ว <laughs> บางวันก็แสนจะง่ายได้บางวันก็แสนจะยากลำบาก